ต่อเดียวถึงโตเกียว Airport Bus โตเกียวนาริตะเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เยนเท่านั้น ซื้อตั๋วง่ายๆที่สนามบินตามหาป้าย Low Cost Bus Ticket เพียงแค่บอกเจ้าหน้าที่ว่าจะไปสถานีโตเกียว จากนั้นชำระเงินแล้วก็รับตั๋วได้เลย เจ้าหน้าที่จะช่วยยกกระเป๋าขึ้นรถให้ โดยคุณไม่ต้องกังวลเรื่องสัมภาระ และอย่าลืมเก็บแท็กไว้ด้วยนะคะ ไว้ใช้ตอนรับกระเป๋าตอนถึงจุดหมายแล้วค่ะ บนรถยังสามารถดื่มน้ำหรือทานอาหารได้ตามสบาย ส่วนที่นั่งในรถคันนี้ก็นุ่มสบายค่ะ สามารถปรับเบาะได้ ใครอยากจะเข้าห้องน้ำก็สามารถทำได้ เพราะว่าบนรถคันนี้มีห้องน้ำสะดวกสุดๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือ ห้ามสูบบุหรี่ คุยโทรศัพท์ และต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดทางค่ะ นั่งรถมาแป๊บเดียวเราก็ถึงสถานีโตเกียวแล้วล่ะค่ะ สบายสุดๆเลย ถ้ามาญี่ปุ่น ลองใช้ Airport Bus โตเกียวนาริตะ ทั้งสบาย สะดวก และประหยัดสุดๆ เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เยนเท่านั้นค่ะ
ก็เหมาะสำหรับการเดินทางจากสนามบินนาริตะสู่โตเกียวด้วยวิธีประหยัดนะคะ ต้องลองดูนะคะ